เหลืออีกหนึ่งเพลงเนาะ
พี่น้องเอ้ย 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 ชอบไม่ชอบ ชอบไม่ชอบ ชอบคุณเหมือนกันนะครับทุกคนส่งเสียงดังๆให้ตัวเองอีกหนึ่งทีนะฮะ อะไรนะครับอะไรนะ ชอบเพลงนี้มากๆเลยใช่ไหมฮะเวอร์ชันเมื่อกี้โอเคไหมฮะน่ารักไหมฮะสุดยอด สุดยอดนะฮะก็ วันนี้ก็ตื่นเต้นนะฮะเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่มาเล่นด้วยกันแล้วก็อาจารย์ชิลองร้องด้วยแต่เดี๋ยว
และไม่ และคงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายเนาะ
เดี๋ยวมีครั้งต่อไป ชัวร์ครับชัวร์
อาจารย์ชี้จะแรปด้วยไหมครับเพลงต่อไป
ลองดูเนาะลองดูกันนะครับ
เอาไหมเอาไหม
อ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวเราผมป๊อปป้ากับ Jayrun จะมีเพลงสุดท้ายมาฝากด้วยนะครับตอนนี้เป็นเพลงช้าเพลงสุดท้ายแล้วฮะก็ขอฝากให้ทุกคนถ้าใครรู้จักเซอร์ป๊อปป้ากับ Jayrun หรือวง เจ เอส อาร์ น่าจะเคยฟังเพลงนี้แน่นอนนะครับก็เพลงนี้ชื่อเพลงว่า ได้โปรดได้หรือเปล่านะครับ
ได้หรือเปล่า
Let's go
ได้โปรดได้หรือเปล่า Say what จะได้หรือเปล่าได้โปรดได้หรือเปล่าได้โปรดจะได้หรือ คือตกหลุมรักครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่แล้วมันรู้สึกมันเหมือนครั้งแรกหรือเปล่าแบบ หัวใจผมสั่น มันเป็นเหมือนกันหรือเปล่าในค่ำคืนนี้ผมเห็นภาพเป็น flashback And then somebody calling me what's up Jack สวยงามที่สุดในคลับ night แล้วบังเอิญที่เจอกันอีกครับคุณชอบโยกไปตามจังหวะของ sound และถ้าคุณชอบใครคุณจะเอากระดาษมาพับเป็นดาว So let's go outside so we can ride around the town ผมจะบอกรักคุณนะ but now จะบอกว่าเธอจะกลับหลังถ้างั้นให้ผมไปส่งนะจะบอกว่าเธอนั้นมากับเขานายอ่ะ what's up Nice to talk to you a girl ถ้าหากว่านายไม่รีบเท่าไหร่เรายังมีเรื่องต้องคุยกัน
ถ้าหากว่าเธอยังไม่ได้รักเขาจริงผมขอให้เธอได้จงทิ้งเขาไป
ได้โปรดได้หรือเปล่าหายโกรธผมได้หรือเปล่า
ถ้าหากว่าผมยังเป็นคนรักคนสุดท้ายหากความทรงจำยังคงประทับใจ
ยกโทษให้ได้ไหมได้โปรดเธอกลับมารักกันได้หรือเปล่า
What up
เป็นไงสบายดีหรือเปล่า
กับเขาเธอโอเคหรือเปล่า
ปากแม่ก็ถามทุกเรื่องเรื่องราวแต่ในใจของฉันอยากรู้แค่เรื่องเราบอกบอกให้ฉันรักบอกบอกให้ฉันรู้โปรดเธอหากเธอยังรักหากหากเธอยังรู้สึก
เหมือนกันเหมือนเดิมเมื่อวันวานและหากภาพความทรงจำยังคงไม่เลือนลาง
อย่าให้เวลาทำลายรักน้ำตาทุกๆหยดที่ผมเคยซับสัมผัสถึงความทุกข์ในวันลีจูบลาก่อนจะเอ่ยถ้อยวาจีกลับมาแต่ผมจะทำทุกวิธีบอกของเขาเธอแล้วขอเวลาไม่กี่นาที
แป๊บ แต่โทษทีที่ได้เจอ
ฉันนายไม่ว่าอะไรเรามีคำถามจะถามเธอ
ถ้าว่าเธอยังไม่ได้รักเขาจริงผมขอให้เธอนั้นจงทิ้งเขาไป
ได้โปรดได้หรือเปล่าหายโกรธผมได้หรือเปล่า
ถ้าว่าผมยังเป็นคนรักคนสุดท้ายความทรงจำยังคงประทับใจ
ยกโทษให้ได้ไหมได้
One two
กระจับจะอูจูจะก้อนนั้นแล้วเล็บอยู่กระจับจะอูนี่กันนั้นจะจีราเอ้ยเอ้ยเอ้ยสักโอนี่นะโอนี่แต่ที่เราชุดจะแชร์สักโอนี่นะแล้วปีลีแค่อีตอนมาแล้วเย่เย่เย่
หากว่าเป็นอย่างนั้นผมก็พร้อมจะบอกลาถ้าก็คนนั้นคือที่เธอฟังตลอดมา
วันนี้ไม่ได้ขึ้นดอยวันนี้ไม่ได้ขึ้นดอยแต่อยากดูแสงดาวที่สยามตรงนี้ดีดีจะสวยกว่าบนดอยใครมีมือถือช่วยเปิดแฟลชมือถือขึ้นมาสูงๆให้ดูหน่อยได้ไหมครับ ขอดูดวงดาวสวยๆที่สยามหนึ่งทีได้ไหม
เยี่ยมครับสวยงามมาก
ซ้ายโบกขวาโบกซ้ายโบกขวาโบกซ้ายโบก
ถ้าหากว่าเธอยังไม่ได้รักเขาจริงผมขอให้เธอได้จงทิ้งเขาไป
สวยมาก To the left to the right To the left to the right
ถ้าหากว่าผมยังเป็นคนรักคนสุดท้ายหากความทรงจำยังคงประทับใจ
โทษให้ได้ไหมรอบสุดท้ายโบกพร้อมกันสู้สวยหนึ่ง
ถ้าหากว่าเธอยังไม่ได้รักเขาจริงผมขอให้เธอนั้นจงทิ้งเขาไป
ได้โปรดได้หรือเปล่า ให้โกรธผมได้หรือเปล่า
ถ้าหากว่าผมยังเป็นคนรักคนสุดท้ายหากความทรงจำยังคงประทับใจ
จำผมได้ใช่ไหม ได้โปรดเธอกลับมารักกันได้หรือเปล่า
รักกันได้หรือเปล่า
ได้โปรดเธอได้หรือเปล่า
สวยงามมากครับ
ขอบคุณทุกแสงดาว
จะเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะส่งเสียงดังให้อาจารย์ชี้อีกทีหนึงครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้เจรันเซอร์ป๊อปป้าและอาจารย์ชี้ด้วยนะครับ
ผมและพี่เจรันครับผมครับ
โอ้โห สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวขอคุยด้วยนิดนึงนะคะ